วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็สมมุติว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะ แต่ปีนี้วันปีใหม่ไทยก็มีความเปลี่ยนแปลงนะ เงียบสงัดสงบดีนะ เพราะว่าสถานการณ์ โรคระบาดนะทำให้ หลายๆอย่างต้องถูกเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถูกปรับตัวไป ตามสถานการณ์นั้นๆ จริงๆปีใหม่ไทยเนี่ย เดิมทีแต่ก่อนนานมาเนี่ย ให้เป็นปีใหม่จริงๆด้วยนะวันสงกรานต์นี้นะอาจจะมีการขยับวันบ้างอย่างเมษามาอะไรกันบ้างก็แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นๆนะแต่ก็กลายเป็นวันปีใหม่จริงๆนะ เราเพิ่งถูกเปลี่ยนแปลงวันปีใหม่เป็นหนึ่งมกราเนี่ยประมาณปีสองสี่ แปดสี่นะสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะก็เปลี่ยนให้เข้ากับสากล โลกเขาว่าเขากำหนดปีใหม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่เดิมทีเนี่ยของเรามันเป็นในรูปแบบ ของจักรราศีนะที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียนะก็เลยใช้วันสงกรานต์จริงๆสงกรานต์เนี่ยแปลว่าเคลื่อนย้ายนะย้ายก็คือเป็นเป็นการเปลี่ยนผ่านของ จักรราศีตามคตินิยม นะของฮินดูโบราณเขาที่ว่าด้วยเรื่องของราศีต่างๆจริงๆก็ เป็นการกำหนดสมมุติโลกนะให้คนเข้าใจตรงกันนะ แต่ทีนี้ <coughs> พอมันมีการเปลี่ยนแปลงนะก็เป็น นำเป็นวันที่หนึ่งมกราให้เข้ากับสากล แต่ประเทศทางแถบนี้นะไม่ว่าไทยลาวพม่าก็ยังคง เขาเรียกว่ายังคงประเพณีนิยมการทำสงกรานต์การ ปฏิบัติพิธีต่อสงกรานต์กันอยู่นะเราก็มีพิธีการมากมายนะถ้าเกิดว่าเป็นวันปกติถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติก็อาจจะเป็นสรงน้ำพระบ้างสรงน้ำคนเฒ่าคนแก่หรือว่า ถ้าเกิดเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะก็กลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ นะก็กาดเป็นวันที่ถ้าฝ่ายความมั่นคงหรือทางบ้านเมืองก็อาจจะเรียกว่าเจ็ดวันอันตราย นะก็คือจะเป็นเจ็ดวันที่คนตายเยอะมากกว่าโควิดอีกนะปีที่แล้วตายเท่าไหร่หลายร้อย นะตายมากกว่าโควิด สิบเก้า อีกนะแต่คนลืมไปหรือว่าคนไม่สังเกตว่า ภายในแค่เจ็ดวันเนี่ยคนตายเป็นร้อยๆนะอันนี้หลายเดือนแล้วคนตายสามสิบ เศษๆในเมืองไทยยังถือว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่หมายถึงว่า อ่าเป็นเรื่องน่าชมเชยว่าตายน้อยตายมากนะแต่จะเปรียบเทียบให้เห็นถึงว่า จริงๆแล้วไอ้เจ็ดวันอันตรายที่คนเมาเมาไม้กันประมาทกันแล้วก็ใช้ชีวิตไม่เป็นกันเนี่ย คนตายมากกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่คนกลัวกันทุกวันทุกวันอีก นะนั่นเนี่ย ในช่วงฤดูช่วงฤดูสงกรานต์ปีนี้ ใครอาจจะมองว่ามันสงบนะมันอาจโทษโทษโทษทีใช้คำว่าเงียบเหงา นะไม่ครื้นเครง แต่ในทางกลับกันอาตมามานั่งดูเมื่อวานโอ้มันเป็นวันที่คนตายน้อยลง นะในเจ็ดวันนี้แล้วก็เป็นวันที่คนผิดศีลน้อยลง นะไม่รู้จริงเท็จประการใดนะนี่ความคิดส่วนตัวนะ คนผิดศีลน้อยลงก็คือคนดื่มสุราทำไม คิดว่าน้อยลง นะไม่จริงเหรอ คนดื่มสุราน่าจะน้อยลงไม่มันซื้อเก็บกักตุนไว้แล้วกินที่บ้านมันเองนะไอ้คนกินเหล้าก็กินมันก็อยากกินเหมือนเดิมแหละนะแต่คงไม่กล้ามาเปิดเผย นะการเลี้ยงฉลองการเมาไม้ออกมาขับแว้นออกมาลดน้ำไม่ใช่ลดน้ำ สาดน้ำกันให้เกิดอุบัติเหตุอะไรก็หายไปหมด นั่นเนี่ยมันกลายเป็นช่วงเวลาของปีนี้ กลายเป็นช่วงที่คนผิดศีลน้อยลงอาตมาคิดว่านะผิดศีลเรื่องสุราน้อยลงการจับกลุ่มเพื่อจะก่อให้เกิดการประทุษร้ายกันการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อืมการทำไม่ดีไม่ร้ายต่อกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะลดน้อยลงแล้วก็ การที่คนเราจะขาดสติในการที่จะประมาทจากสุราก็น่าจะลดน้อยลงอุบัติเหตุจากรถยนต์ก็น่าจะลดน้อยลง นะเพราะว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ดีสถานการณ์ โรคไวรัสก็ดีทำให้คนเนี่ยตระหนักมากขึ้นนะทำให้คนดูแลตัวเองมากขึ้น นะแต่นี้ก็อาจจะเป็นข้อที่ทำให้หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าแต่ไม่ได้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้มันก็มีวิธีการต้องหลายอย่างนะที่ทางภาครัฐหรือสาธารณสุขเขาแนะนำนะมีวิธีการต้องหลายอย่างและเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ช่วยให้ คนสามารถเข้าถึงการระลึกถึงกันได้ผ่านวิดีโอคอลก็ดีผ่านอะไรก็ดี แม้จะไม่ถึงตัวกันเหมือนสมัยก่อนนะแต่มันก็ถึงใจกันได้ถ้าเข้าใจกัน จริงๆมันไม่ได้หมายความว่า สถานการณ์อย่างนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าไม่ได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะจริงๆมันทำได้นะอย่างนี้คนฉลาดก็หาเรื่องที่จะดูแลตัวเอง protect ตัวเองแต่มาวัดได้ นะแต่คนที่ไม่ฉลาดเลยก็คิดว่าเนี่ยมันกลับบ้านไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ไป entertain กับเพื่อนไม่ได้ นะประกาศอย่างนี้มันทำให้อย่างนั้นก็โวยวายไป นะงั้นในสถานการณ์นี้ในทางกลับกันเนี่ยอาตมาว่าธรรมชาติแวดล้อมมันดูดีขึ้น นะสิ่งแวดล้อมมันดูเข้าท่าขึ้น ตำรวจทำงานน้อยลงในในเรื่องของอุบัติเหตุโรงพยาบาลก็ไม่ต้องมีผู้ป่วยจากอุบัติเหตุมากขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยจากอย่างอื่นมันเยอะพอแรงแล้วนะ เนี่ยสถานการณ์ที่เราเห็นว่ามันฉุกเฉินและมีความเปลี่ยนแปลงทางสงกรานต์เนี่ย มันก็ไปอุปถัมภ์สถานการณ์อื่นๆให้ดีขึ้นได้ด้วย นะในช่วงเวลานี้อาตมาก็คิดว่า ในสังคมเนี่ย เนื่องจาก entertain มันหายไปเยอะนะ ร้าน entertain ต่างๆในตอนกลางคืนมันก็ปิดไปเยอะ มาคิดว่าสภาพทาง ถ้าจะเรียกยังไงกระแสความเป็นอกุศลมันน้อยลง นะกระแสความเป็นกุศลอาจจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ตามนะแต่กระแสความเป็นอกุศลเนี่ยมันน้อยลงเนื่องจากสถานบันเทิงเนื่องจากการกินเหล้าเมายาเนี่ยมันลดน้อยลงไปอาจจะมีคนที่แหกคอกนะไปปาร์ตี้อะไรบ้างก็สุดแล้วแต่รับผิดชอบกันเอง นะแต่อาตมาคิดว่าสังคมมันก็เลยดูว่า แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าความสว่างทางใจคนมันอาจจะเยอะขึ้นก็ได้นะถ้าคนกังวลน้อย นะในทางกลับกันอย่างนี้อาตมาก็อยากให้ใช้โอกาส การมีสงกรานต์ก็คือการเปลี่ยนผ่านอย่างนี้ในการมาทบทวนใจตัวเอง นะว่าเออปีนี้สงกรานต์อาจจะเงียบ งันหรือว่าเงียบสงบลงแต่เราก็มีโอกาสทบทวนใจตัวเองว่าผ่านมาแล้วอีกหนึ่งปี นะแบบไทยๆเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง เราผิดพลาดอะไรไปแล้วบ้าง เราจะแก้ไขอะไรบ้างแล้วต่อไปข้างหน้าเราจะทำอะไรให้เป็นกุศลให้งอกงามขึ้นบ้างอันนี้อาตมาว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งปีใหม่ไทยทั้งปีใหม่เมือง ทั้งปีใหม่สากลก็สุดแท้แต่ที่เราจะไปเจอนะปีใหม่จีนตรุษจีนที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนใช้เวลาเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ในการมาทบทวนใจตัวเองนะอาตมาว่าจะได้ประโยชน์มากนะ อะไรที่ยังไม่ได้ทำเป็นความดีก็ทำเสียอะไรที่ยัง นะเป็นข้อที่เรายังติดขัดในใจเป็นอุปสรรคในใจหรือเป็นข้าศึกเป็นอกุศลเป็นกิเลสในใจที่เรายังไม่ละก็จะได้รีบละนะศีลข้อไหนไม่ดีก็รีบทำ นะอย่าให้รอถึงว่าป่วยไข้แล้วจึงไม่อยากทำความดีหรือว่ารอให้อย่างนั้นอย่างนี้ถึงอยากทำความดีแต่มาว่ามันช้าไป นะในสถานการณ์อย่างเงี้ยคนทำความดีได้เนี่ยไม่ยากนะถ้าคนฉลาดจะทำ เมื่อวานมี หมอฟันมานะก็ได้คุยกับคุณหมอว่า แม้แต่ว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลมต่อการติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะแต่อยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องทำหน้าที่เหมือนปกติมากๆนะต้องโปรเทคตัวเองต้องคัดนะคัดกรองผู้ป่วยแต่อย่างหนึ่งเนี่ยสามัญสำนึกของหมอเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังต้องทำหน้าที่นะยังต้องทำหน้าที่ถ้ามีเคสต่างๆมานะก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมนะพยาบาลอะไรต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมนะโยมพยาบาลที่ภูเก็ตก็ ส่งข้อความมาเล่าให้ฟังว่ายังต้องขึ้นวอร์ดทำหน้าที่หนักยิ่งกว่าเดิมอีกที่ภูเก็ตนะเพราะคนติดเชื้อเยอะ นะอาตมาก็ได้เห็นว่าในเวลาที่คนอื่นว่างๆสบายๆก็ยังมีคนที่ทำหน้าที่หนักแล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลมต่อเอ่อความ อันตรายได้นะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตไม่ประมาทในวันนี้และวันต่อๆไปน่าจะเป็นคตินิยมของสงกรานต์ที่ดีนะว่าความไม่ประมาทก็คือการฝึกสตินะฝึกสติดีความประมาทก็ลดลงเมื่อไหร่เรามีศีลดีมีสติดีมีปัญญาดีความประมาทในชีวิตก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะก็ฝากเป็นกำลังใจว่าอย่าให้สงกรานต์ปล่อยผ่านไปอย่างเงียบงันนะขอให้สงกรานต์เนี่ยมาเป็นจุดนะพลิกผันในใจแล้วก็กระตุ้นจิตใจเราให้มีกุศลมากขึ้นให้ ถือโอกาสอย่างนี้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้งอกงามในกุศลธรรมของพระศาสดายิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ